ล่าสุด เอฟ ซี แฟนคลับของน้องธิดาลาวเฮลั่นเพคำพาน
ครับ
เรียกว่าหลังบ้านนี่อะหยะเลยเต็มเต็มเต็มคาราเบลว่าหันแอดมินหน่อยกำลังกินเขาอยู่พยาพาน
อย่าบอกเด้อ
ฮะ
อย่าบอกเด้อ
อย่าบอกว่าหยัง
อย่าบอกเด้อว่าเลขปิงปองมาแล้ว
โอ้ ยบ่ว่าอยากบอกก็ต้องบอกละพยาผาน
ห่วย
อ้าวกำลังสิมาบอกเรื่องนี้ล่ะพี่น้องว่าหันกำลังนางกินเขาอยู่เห็นเขาไปอ่านคอมเมนต์เนาะในช่องมังกรอีสานก็ดีอกดีใจนำ เอฟ ซี แฟนคลับ
อืม
สืบเนื่องมาจากนี่เลยพยาคำผานวันนี้ครูภูศรีวิไลเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นพาลูกพาเต่านี่ล่ะน้องธิดาลาวน้องปรารถนาแม่นบ่ไปแก้บนที่ศาลคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานที่กำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์พยาบาลเป็นบ้านเกิดของคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานหลายๆคนเห็นคลิปเห็นภาพแล้วช่วงบรรยากาศที่ร้องเพลงแก้บนนี่ล่ะหอบฝันข้ามโค้ง
ครับ ครับ อืม อืม
อ่าเป็นจังไดน้องธิดาลาวถึงกับร้องไห้พี่น้องบ่สามารถที่สิร้องเพลงไปต่อได้หลังจากที่ร้องเพลงจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืม อืม
บาทที่นี่ไปจับลูกปิงปองพี่พาน
เอฟ ซี แฟนคลับขอมาซั่นเดะ
ขอมาสั่ง
จับแหน่ จับแหน่ว่าซั่นว่า
จับให้แม่แน่แม่นบ่อ้าวบาทที่นี่เป็นจังไดพ่อตั้งแต่น้องธิดาลาวจับลูกปิงปองเท่านั้นล่ะพี่พาน
เออ อืม อืม
โอ้ยข่อย
ได้ตัวใดบอกพี่น้องแหน่
ข่อยขนลูกพี่น้อง
อือ ๆ ๆ
เลขสองชุดแม่นบ่ห้าเจ็ดเก้าแล้วก็สามเจ็ด
อืม ครับ
ผู้ใดสิคาดผู้ใดสิคิดบ่ต้องกลับไปซื้อใหม่พะยาผานเต็มเต็มเต็มคาราเบลผม
ฮ้วย ออกเลยบ่
ออกเลย
ห่วย
นอยพิเศษพี่น้องสองตัวล่างสามเจ็ด
เออ ๆ ๆ อ้าว บ่ได้กลับเลยเดะนี่
บ่ได้กลับไปซื้อใหม่ก็ยังว่าสามเจ็ดเต็มเต็มเลย
ปื๊ดโธ่ เออ
บาทที่นี่น้อยปกติพะยาผาน
อืม
มาทั้งนอยพิเศษแล้วก็นอยปกตินอยปกติสองตัวล่างพี่น้องเจ็ดห้าพะนะ
อืม อืม
อ่าซึ่งเลขที่น้องจับได้ชุดแรกคือห้าเจ็ดเก้าอันนี้ได้กลับแนวอยู่พะยาผาน
อืม อือ ๆ
สลับตัวเลขกันอยู่ว่าสันเถาะแต่ว่าสามเจ็ดนี่น้อยพิเศษคือว่ามาเต็มเต็ม
โอ
ป้า
้
ข่อยขนลุก
ขนคิงลุก
ล่าสุดทางด้านของครูภูศรีวิไลออกมาเคลื่อนไหวพยาคำผานเพิ่นกสิดีอกดีใจนำ
ครับ
เอฟ ซี แฟนคลับนำนั่นล่ะก็เป็นตาดีใจเด้พยาผาน
อือ ๆ ๆ
อะหยะพะนะครูภูศรีวิไลว่าทักหลังบ้านถูกหวยห้าน้อยธิดาลาวจับปิงปองวันนี้ห้าเจ็ดเก้ากับสามเจ็ดมาสร้างว่าแท้เพิ่นว่าข่อยละพากันหาลอตเตอรี่เพิ่นพากันรับโชคก่อนแล้วขอแสดงความยินดีนำท่านจอมยุทธทุกท่านเด้อครับพะนะ
อืม
โอ้ยคอมเมนต์บ่ต้องเป็นห่วงเลยพยาผาน
พอปานกันกับข้อยล่ะอาจารย์ภูเอ๊ย
อืม แนวใด
ข้อยท่า สปป. พู้นแหล้ว มื้ออื่นพู้นแหล้ว
ส่วนมากแล้วเฮาสิเน้นไปทางสปปแม่นบ่
อืม แม่น
กับฝั่งไทยอันนี้ทางด้านของครูภูศรีวิไลเพิ่นก็สิเน้นทางไทยไปหาซื้อลอตเตอรี่แต่ว่าก็บ่เป็นหยังพยาผาน
อืม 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 ครับ
เพราะว่าส่วนมากแล้วข่อยสังเกตเด้สิออกซ้ำๆวนไปวนมาวนหน้าวนหลังอยู่จั่งซี้ล่ะถึงแม้ว่าจะออกแล้วก็ออกอีกจั่งซี้แหม
อือๆ แม่น
ก็บ่แน่แม่นบ่
อืม
เอามื้ออื่นวันอิหยังมื้ออื่นวันพฤหัสบ่
ครับ
มื้ออื่นวันพฤหัสมีอิหยังบ่คันมื้ออื่น
มื้อใดวันพฤหัสมื้อนี้แหละวันพฤหัสน่ะ
อ๋อมื้อนี้วันพฤหัสมื้ออื่นวันศุกร์
แม่น ข่อยยังว่าข่อยสิท่าวันศุกร์ซั่นเด้มื้ออื่นซั่นเด้
อ๋อถ้าถ้าวันศุกร์มื้ออื่น
อืมออกแล้วแต่ว่าก็ออกแล้วก็ออกอีกได้ที่น่ะ
ออกแล้ว แม่นอิหยังก็บ่คะอิหยังก็บ่แน่บ่นอนว่าซั่นเถาะ
อืม ครับเอาแล้วขนมคือได้หลายแท้หั่นนี่
ขนม ขนมน้องธิดาลาวบ่
อืม แม่น
โอ้ย เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้พ่อต้นพัทยาเพิ่นว่า
เออ
พัสดุมาจากพ่อต้นพัทยามีสิบ่กินอยู่หมดคืนติบาดนี้เพิ่น นี่ล่ะมีแต่ผู้ฮักผู้หอมสำหรับน้องธิดาลาวแม่นบ่
<chuckles> เออๆ
อันเพิ่นส่งขนมมาให้
อืม
ป๊าถึงโถสิกินหมดอยู่บ่พะยะผาน
พ่อใหญ่กินนำแหน่เด้อลูก <chuckles> ก็มักอยู่เดะขนม
คือหลายแท้ <laughs> อ้าวก็ดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะสำหรับ เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี แม่ผู้ใดที่ได้โชคได้ลาภนำน้องธิดาลาวว่าซั่นเถาะ
ครับ
ข่อยก็อ่อนซ้อนอยู่เลยพะยะผาน คือว่าเต็มๆเลยจังซี่แหม
อืม
สามเจ็ดกับสามเจ็ดแบบบ่ต้องบ่ต้องกลับ
นี่ล่ะ
แนวใด
คนซอแววสิดังเนาะ
แม่นบ่
เออ เอาสังเกตเบิ่งเด้อศิลปินหลายๆคนพยายามอยากมี เอฟ ซี แฟนคลับเด้
อืม
เออ แต่ว่าอยู่มาสองฤดูกาลสามฤดูกาล เอฟ ซี กะบ่ใครมี
อืม
เออ มีกะน้อย เออ หรือบางคนบ่มีเลย
อืม
แต่ว่าน้องธิดาลาวเพิ่งสิเปิดโตไปบ่ทันพอจักอาทิตย์เดียวนี่สองอาทิตย์ถึงไป เออ ตอนนี้ว่ากันว่า เอฟ ซี แล้วก็ยังมีบ้านฮัก แล้วก็ยังมีมาลัยแล้วเอา
อืม
โอ้ สุดยอดแล้วเนาะ
สุดยอดแล้วแม่นบ่มื้อเห็นบ่มื้อวานบ่
อืม อืม
มื้อวานนี่เพิ่นมาเปิดเนาะสำหรับมาลัยบนเวทีใหญ่ของน้องธิดาลาวแม่นบ่มาลัยเกือบหมื่นแล้วพะยะผาน
อืม ป๊าด
อ่ะแต่ว่าก็บ่แน่เด้มื้อนี้อ่าน้องธิดาลาวจับลูกปิงปองพะยะผาน
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นได้โชคได้ลาภนำแม่นบ่ก็อาจสิมาลัยก็อาจจะเพิ่มขึ้นจังซี่แหม
อืม ครับ
อ้าวสุดยอดอีหลีสำหรับน้องธิดาลาวเนาะ
อืม
หลายๆคนเห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะเหตุการณ์ก่อนที่น้องจะจับลูกปิงปองเกิดอิหยังขึ้นกับน้องหลายๆคนบอกว่าน้ำตาไหลบางคนก็ขนลุกพี่น้อง
อืม
อ่าอยู่บ่ยากก็คือเหมือนเกิดอะไรขึ้นกับน้องไม่รู้จังซี่แหมแต่ว่าบ่สามารถที่สิร้องเพลงได้ข่อยเบิ่งแล้วข่อยก็ไห้นำพะยะผาน
บางคนว่าจั่งซี้แหมหม้องข้อยขนลุกแหม
ว่าว่าจั่งใด
บางคนส่วนใหญ่เลยล่ะ
เออ
อืมอันแม่ฮันนี่เพิ่นรับรู้แล้ว
อืมเห็นคอมเมนต์กันหลาย
เออว่าอีหล่ามาแก้บน เออ
อืม
เออนี่ล่ะก็เลย
อืมๆๆ
ก็เลยก็เลยสิมาบอกมาซูนหลานจั่งซี้แหม
อ
เออืเอาแม่รู้แล้วเด้อจั่งซี้แหม
ม
เพราะว่าปกติแล้วน้องก็ร้องดูเด้หอบฝันข้ามโขงก็บ่ให้นะ
อื มๆ อืม อืม
แต่ว่าบัดพอมาร้องอยู่หน้าศาลแม่ฮันนี่คือให้
อืม
เออ อันนี้ก็แปลกอยู่เนาะก็ถือว่าเป็นสิว่าได้ล่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมซะไป
อ่ะ อืมเพิ่นว่าไม่เชื่อก็ไม่ลบหลู่เนาะอ้าวก็
อืม บ่เห็นบ่แม่นว่าบ่มี
บ่เห็นก็บ่แม่นว่าบ่มีอ่าบ่เชื่อก็บ่ลบหลู่บางครั้งบางสิ่งบางอย่างเราบ่สามารถที่สิอธิบายวิทยาศาสตร์อธิบายไม่ได้
อืม
แต่ว่าบางคนเพิ่นสัมผัสได้เพิ่นรับรู้ได้จังซี้แหมเป็นเรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้ว่าซั่นเถาะ
อืม อืออือๆๆ
อ้าวแต่ว่านี่ล่ะพะยะคำผาน
ครับ
สำหรับน้องธิดาลาวเนาะมื้อนี้ก็สิเฮาก็สิเห็นคลิปของน้องมีการออกมาเคลื่อนไหวรัวๆนี่ล่ะ
อืม
หลายภาพหลายโมเมนต์
อืม อืม
มีหลายๆโมเมนต์ที่เฮาเบิ่งแล้วเฮาก็อบอุ่นใจ อืมคือจังอยู่บนรถตู้น่ะแหมเพิ่นจัดฉากให้
อืม อืม
แม่ผึ้งกับพ่อภูจับมือกันแหม
อืม อืมๆ
แล้วก็เปิดเพลงร้องเพลงให้นำแหม
อืม
อย่าปล่อยมืออย่าปล่อยมือน่ะแหม
อืม
เสียงเจื้อยแจ้วเจื้อยแจ้วแหมตั้งแต่ว่าพ่อตั้งแต่มาร้องเพลงอยู่หน้าศาลคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานพันเกิดอาการสงบนิ่งแหม
อืม
แม่นบ่เอากระแปลกอันนี้เป็นแม่แท้ๆของน้องธิดาลาวเนาะพี่น้องเนาะ
อืมข้อยก็ฮอดแต่เห็นคือกันเดะ
เออแม่แท้ๆของน้องธิดาลาวเพิ่นมาให้กำลังใจ
อืม อืม
อ่าลูกสาวว่าซั่นเถาะดีอกดีใจนำลูกนำเต้าเพิ่น
ครับ อืม
หลายๆคนเห็นภาพเห็นคลิปแล้วเนาะพี่น้องเนาะแม่ลูกโผเข้ากอดกันจังซี่แหมเป็นอ้อมกอดที่อบอุ่น
อืม อืม
จากคุณแม่แท้ๆของน้องธิดาลาวด้วยนี่พ่อใหญ่ผาน
ครับ
ในมือที่ลูกถือว่าประสบความสำเร็จมาอีกขั้นหนึ่งแล้วล่ะแม่นบ่มี
อืม อืม
เอฟ ซี แฟนคลับให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นบ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งอ่าสปป.ลาวว่าซั่นเถาะผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ก็เกิดความปลื้มปิติตื้นตันใจแม่นบ่ที่เห็นคนฮักคนหอม
อืม ครับ อืม อืม อืม
ให้การต้อนรับลูกสาวเจ้าของ
อืม
อ่ะติดตามสำหรับน้องธิดาลาวเนาะพี่น้องเนาะเชื่อว่าน้องสิบนเส้นทางของคำว่าศิลปินหมอลองหมอลำนี่นะสิไปได้อีกไกลอยู่
อืม ครับ
นั่นล่ะเอา
เพราะว่าหยัง อันนี้คุณแม่เพิ่นก็สิมาให้กำลังใจลูกสาวเนาะ
ค่ะ อืม
เออ ต้องเสียสละหลายเดะสำหรับน้องธิดาลาว เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น คือว่านั่นล่ะ
อืม
ผู้เป็นแม่ก็เสียสละ
ค่ะ
แม่กับลูกอยู่ห่างกัน มันห่างกันบ่ได้หลายเดะ
อืม
คือจั่งเรานี่เห็นบ่ เราก็คิดฮอดแม่นบ่ เออ แต่ว่าก็ดีแน่ว่า อ่า บ้านเรามันไกลบ่ไกลกัน บ้านใกล้เรือนเคียงก็ไปมาหาสู่กันง่ายแน่เนาะเอ้า
อืม อืม
จั่งซั้นพี่น้องครับมื้อนี้ก็สิจากลา ลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่อง Mungkorn Esarn เด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางไทยและก็ทางสปปเองก็ดี ถ้ามีโอกาสอยากไปจักเที่ยอยู่ สปปหมายถึงว่าไปขวมไปอีหลีนี่ว่านั่นเถาะ
อืม อืม
เออ เพราะว่าตะกุเทียนี่ก็อยู่เรียบๆเคียงๆแถวอุบลแถวแม่น้ำสองสีนี่อ่ะสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ